สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะ FC เก่า FC ใหม่ วันนี้ยายแดงสวัสดีด้วยจ้า มากินในอะไรก็ มาแนวสุขภาพค่ะ เป็น สลัดเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามาพี่น้องเรา กินมันยายแดงด้วยจ้า จ้ะ ให้พี่น้องกันเนาะค่ะเนาะ ยายแดงเอาอะไรก็มะละขี้นกมะละหน่อยแล้วค่ะ หอมลำดีค่ะ ยายแดงไปเดินตลาดเนาะค่ะเนาะ เดินตลาดเห็นสลัด ไปเอาสลัดไปสู่พี่น้องกินก่อนนะยายแดงว่าเนาะค่ะ ก็อนุญาตปิด เริ่มก่อนนะคะเนาะ พัดลมมันดังเนาะค่ะ แต่ปิดพัดลมพัดฮ้อนเนาะค่ะ มาเลยจ้า พี่น้อง FC เก่า FC ใหม่ก็ได้ ส่วนมากเขาบ่ใส่เนาะค่ะเนาะ เขาเอามะระใส่ดอกมันขม ยายแดงนะมันเนี่ย เอามามีเนาะค่ะ มือยายแดงก็บ่ดีเนาะค่ะ พี่น้องได้กินได้อะไรกินจ้ะ นี่ ตอนแรกนี่ยายแดงบ่ได้กินข้าวค่ะ กินสลัดเนี่ยค่ะ พี่น้องอย่าเพิ่งเบี้ยยายแดงเด้อจ้ะเด้อบ่ค่อยมีคลิปลงเนาะค่ะนะคิดฮอดพี่น้องเอาเบิดทุกคน หัวอย่าคลิปอันใดลงหาพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนเนาะค่ะ ในเรื่องค่ะ มันแค่ผ่านโปรแล้วก็ดีเนาะค่ะเนาะ ใครบ่ผ่านก็สู้ไปนำกันเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องเรา ต้องสู้เนาะค่ะเนาะทำอะไรเราต้องสู้เนาะค่ะเนาะ อุปสรรคเฮาบ่หลายเฮาบ่นี่ดอกถ้าคนบ่มีอุปสรรคมันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ต้องสู้ค่ะ พักนี้ ช่วงนี้ยายแดงก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็ คิดฮอดพี่น้องเฮาอยู่ คือต้องไป ทำงานนะคะ เบิ่งคนกักตัวแด่แล้วก็ เมื่อวานนี้ก็แม่นในอะไรก็ วันที่6คันแม่น พ่นแอลกอฮอล์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดแต่ว่า ไปอยู่ค่ะแต่ว่า ไปเล็กๆน้อยๆเบิ่งคนกักตัวทำรายงานเนาะค่ะเนาะ คือว่า ช่วงนี้ก็ งานทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ รอพี่น้องฟังซื่อค่ะ แต่ยามเมื่อคืนมาครับ มาเล่นกับพี่น้องอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ลงคลิปก็ได้ จ้า ของยายแดงก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ก็ขอฝากอันช่องน้อยๆ ของยายแดงเนาะค่ะเนาะ ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงเด้อจ้า ฝากช่องน้อยๆ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกคนนะคะเด้อ โดยเฉพาะไอ้โควิดเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ให้พี่น้องเฮาอยู่รอดปลอดภัยไว้ก่อน ขอจบไปก่อนค่ะ มันโดนละ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สวัสดีอีกรอบเนาะค่ะเนาะ